สวัสดีครับ วันนี้ลุยกับช้างศึกที่อุซเบกิสถาน อี พี ที่สามแล้วครับ เราขอนำทุกท่านไปทัวร์โรงแรมที่พักของทัพช้างศึกทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราที่เมืองบูคาราครับ เนี่ยครับโรงแรมของเราชื่อว่าวินแฮมบูคาราครับผม ซึ่งที่พักของเราครับก็พักที่เดียวกับชาติอื่นๆที่อยู่ในสายด้วยก็คือบราซิลโครเอเชีย คิวบาครับก็ เดินวนเวียนเจอกันอยู่ในล็อบบี้เนี่ยครับ เนี่ยครับคือส่วนที่เดินเจอกับนักเตะชาติอื่นๆบ่อยๆครับที่ล็อบบี้ของโรงแรม ก็จะมีบาร์ตั้งอยู่ตรงกลางครับหิวน้ำอะไรก็มาสั่งที่บาร์ตรงนี้ได้ครับผม เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชั้นที่ทัพโต๊ะเล็กของเราพักอยู่ดีกว่าครับ เนี่ยครับคือวิวจากด้านบนที่พักของเราครับ เรียกได้ว่าแทบจะเหมาชั้นกันเลยทีเดียว โรงแรมค่อนข้าง โปร่งครับโล่งสบาย ก็มีพื้นที่ ใช้สอยค่อนข้างเยอะครับแต่ภายในห้องอ่ะ เล็กนิดนึงแอบเล็กนิดนึงครับผม มาครับเดี๋ยวเรา พาลงไปดู ห้องอาหารที่ แข้งโต๊ะเล็กของเราครับใช้รับประทานอาหารกันประจำ เนี่ยครับคือทางลงแล้วก็ ระหว่างทางเดินไปห้องอาหารครับก็มี ขายของที่ระลึก ประจำประเทศอุซเบกิสถานด้วยครับเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับทางเดินเข้าไปยังห้องอาหารของเราค่อนข้าง โอ่โถงครับมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ตักข้าวตักอาหารกันสบายครับแล้วก็มีตู้น้ำให้หยิบกันได้เพลินๆเลย ส่วนอาหารก็เป็นอาหารของชาติเขาครับมีชีสมีพาสต้ามี ผักผลไม้ต่างๆครบครับทั้งของคาวของหวานที่ทางโรงแรมจัดเตรียมเอาไว้ให้ นะครับผลไม้ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะแล้วก็แน่นอนครับมาประเทศ ตะวันออกกลางมีถั่วให้ ส่วนตรงนี้จะเป็นของสระว่ายน้ำครับ ที่เดี๋ยวนักฟุตซอลของเราครับน่าจะมีการมาลงสระ คลายกล้ามเนื้อกันบ้างครับแล้วก็เนี่ยครับคือยิม เครื่องเล่นค่อนข้างทันสมัยเลยครับแล้วก็มีพื้นที่เยอะทีเดียว อุปกรณ์ทุกอย่างดีครับใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องซาวน่าครับมีทั้งห้องซาวน่าห้องเกลือแล้วก็ อ่างจากุชี่ครับ มีให้เลือกได้ใช้กัน ภายในบริเวณเนี่ยครับก็มีจุดนั่งพักนอนพักก็ได้ครับสำหรับ อี พี ที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปไหนคอยติดตามรับชมกันให้ดีนะครับ